โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผม Catchannel Thailand ฮะอัดอยู่เปล่าดูหน่อย โอเคอัดอยู่นะ วันนี้ผมจะมาแต่งตัวเป็น Guest 666 นะฮะหรือว่าจะโดนแบนวะ เราจะมา ก่อนอื่นเราจะนี่นะฮะ เราก็แต่งตัวเป็นตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีผิวนะฮะ สีผิวสีดำนะฮะ อันนี้ปะ เออ อันนี้มันคล้ำนี่ อะไรอ่ะ อันนี้แล้วกันนะ แล้ว
ตกลงเอาตามนี้นะ
นะฮะ แล้วผมก็ เจอเอาของตกแต่งนะฮะ ของตกแต่ง หัว อันไหนวะ
ฮัลโหล
นี่นะฮะ
จ้า
นี่นะฮะ นี่ของฟรีด้วย นี่เลย นะฮะ แล้วเราก็ T-shirt
อ๋อจ้ะ หรือ
T-shirt ไม่ต้องก็ได้นะฮะ กางเกงสีดำนะฮะ แล้วเสื้อนะฮะ เสื้อก็จะเอาเป็น เฮ้ย เสื้อก็จะเอาเป็น นี่นะฮะ นี่ แล้วหน้านะฮะ หน้าที่เอาหน้า Winting Smile เลย
อ่าได้จ้ะ
นี่
จ้าจ้ะ
นี่แค่นี้เราก็จะได้ Guest 666 ของเราแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ก็
ตอนนั้น
มาแต่งตัวให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็bye bye นะฮะ ขอตัวลาไปก่อน